ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่นี้มาดูหลักหน่วย สองสูตรอีกทีนึงนะเพื่อนนะ หลักหน่วยสองสูตรนี้ทั้งสองสูตรเดินมายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดงวดติดนั่นเพื่อนนะตัวชนเข้า งวดที่ผ่านมา ตัวชนเข้าหลักหน่วยอย่างเดียว งวดงวดก่อนหน้านั้น ตัวชนเข้าทั้งสิบทั้งหน่วย งวดถัดขึ้นไปตัวชนเข้า เข้าหน่วยกับร้อยงวดถัดไปก็เข้าหน่วยกับร้อยงวดถัดขึ้นไปโน่น เข้าหน่วยกับสิบโอ้ เข้าดีเหมือนกันนะหน่วยสิบ อ่ะก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้น <coughs> เห็นเพื่อน กันไม่อยู่ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> กันไอไอ อยากไอก็ต้องปล่อยมันไอนั่นเพื่อนนะ ดูหลักหน่วย เดินยี่สิบเอ็ดงวดที่ผ่านมานั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวไม่ต้องดูหมดทุกงวดเอาเพื่อนดูเอาประมาณ จากสิบนาทีเออจากสิบงวดขึ้นไป เดี๋ยวไม่ได้ได้ปรับกล้องปรับกล้องกัน ประมาณนี้ไหมเพื่อน ตัวหน้านี้ยังไม่เดินนั่นเพื่อนนะตัวหน้านี้ยังไม่เดิน กล้องจับ งวดอะไรเอางวดนี้ก็ดูงวดนี้มา งวดนี้ สองสูตรเข้า งวดนี้ตัวชน ตัวชนได้หลักร้อย เฉพาะตัวชนได้หลักร้อยด้วย หลักหน่วย ได้หลักร้อย ได้หลักร้อย หลักหน่วยเลขเจ็ด ได้หลักสิบหลักร้อยครบสามตำบล ไม่ต้องวงแล้วนะเพื่อนวงหลักหน่วยอย่างเดียว มาหลักหน่วยได้หลักสิบด้วย ได้หลักร้อยด้วย ตัวชนได้เลขสาม เลขแปดตัวเดียวมาสอง มาสองตำแหน่ง เลขเก้า หลักสิบมา ถ้าตัวนี้ จะเข้าหลักร้อยเพราะว่าตัวนี้ตำแหน่งนี้ยังไม่มาหลักหน่วย หลักหน่วยเลขเก้า ถ้าเอาตำแหน่งนี้ก็จะตัวชนจะเข้าทั้งสาม มางวดนี้สองมา สองมาทั้งสองสูตร มีสาม มีสามหลักร้อย วงให้มันเห็นนี่วงวงฝั่งนี้ไม่ได้วงตัวนู้น เลขสาม เลขสามถ้าตัวนี้เจ้าชนจะเข้า นี่เข้า เลขสาม สามนี่เข้า เลขสาม อันนี้รวมตรงนี้ วันนี้มีสามไหมไม่มีสาม ได้สองตัวเดียว หลักหน่วย วันนี้ได้หก มีสี่ไหม มีสองไหม มีสองหลักร้อย หลักหน่วยเข้า อันนี้ได้สามมีสามมีสามมีสามหลักหลัก มีสามหลักร้อย สามหลักร้อยสามหลักร้อย ได้สี่ ที่สองหลักหน่วย ห้าไม่ได้ ถึงไหนแล้วเนี่ยไม่ได้ขยับให้ดู อ่ะเลขห้าเข้า เลขหกเข้าหลักสิบ เลขแปดไม่มี เข้าหลักสิบได้หลักสิบ มาหัวนี้ หกเข้า หกเข้า งวดถัดมาหกเข้า หกเข้า หกได้หลักร้อย ตัวชนจะเข้า ไม่ร้อยก็สิบ ไม่ร้อยก็สิบต้องมา เข้าบ่อย มางวดนี้แปดมา เจ็ดมาหลักสิบ อ่า ตัวชนเข้าสองตำแหน่ง มางวดนี้หก หก หกหลักหน่วย ได้หลักร้อยด้วย มางวดนี้ให้แปด แปด แปดได้หลักร้อยเก้าไม่มีเก้ามีสูตรเดียวตัวชนไม่เข้า มา งวดที่ผ่านมา <coughs> ปากกา งวดที่ผ่านมาออกสอง สองห้า สอง กำแพงเพชร กำแพงเพชรเลยคลองขุงไปสามสิบกิโล ถ้านับจากอำเภอถึงตัวจังหวัดก็ประมาณสี่สิบกิโล สี่สิบกิโล จากคลองขุงถึงกำแพง จากเขตอำเภอเมืองกับอำเภอคลองขุง เขตติดต่อสามสิบเอ็ดกิโล อำเภอเขตติดต่ออำเภอเมืองกับอำเภอคลองขุง หลักหน่วยเลขสอง อ่ะ กระดาษนี้ไม่เขียนตัวชนให้เพื่อนไปนะ <coughs> ตัวต่ำสุด เลขศูนย์ หน่วย หน่วยบน สิบหก สิบสอง หกแปด หน่วยบน ตัวชนสองสูตรเลขศูนย์ เลขศูนย์เลขสาม เลขสาม เลขสามเลขแปดเลขเก้า แปด เก้า <coughs> อ่ะ ดูตัวชนเพื่อน ตัวชนหลักหน่วย ตัวชนหลักหน่วยถ้าสูตรไม่ผิดนั้นเพื่อนนะถ้าสูตรไม่ผิด ถ้าสูตรเดินต่ออีกนั้นเพื่อนนะหลักหน่วยเราจะเหลือสามตัว หลักหน่วยเราจะเหลือสามตัวเพื่อน ถ้าสูตรผิดก็ผิดนั่นเพื่อนนะ ผมก็ไม่ได้ห้ามนะ ดับหลักหน่วย งวดที่ผ่านมาผมถ่ายให้เพื่อนไป สอง ห้า สอง เลขสามดับ เลขสี่ดับเลขหนึ่งดับ งวดหน้านี้เลขสองเลขสองเลขแปด จำนวนงวดสี่สิบงวด จำนวนงวดสี่สิบงวด เดินตั้งแต่งวดนี้ ลงมาสุดหน้ากระดาษสูตรนี้ก็เดินหน้าสุดหน้ากระดาษสูตรนี้ก็เดินมาสุดหน้ากระดาษ แล้วก็มาขึ้นใหม่ อยู่แถบหน้าเพราะว่าผมมาเขียนด้านหลังก่อน กระดาษแผ่นข้างหลังสุดท้ายของสมุด ใหญ่ที่นี่มัน ผมก็เลยมาเขียนย้อนกลับมาอีกเสียดายพื้นที่กระดาษตรงนี้ จะไปเอาหน้าใหม่ก็ เสียดายกระดาษ อ่ะ ถ้ากับว่าแปดกับสองไม่เอาหน่วยนั้นเพราะนะเพราะว่าสูตรมันยังไม่ผิด สูตรนี้ <coughs> เลขสองสองสูตรด้วย ถ้าสูตรเดินผิดนะสี่สูตรก็ผิดนั่นเพื่อนนะ สูตรเดียว มันไม่ผิดก็ดีสามสูตรยังผิดเลย ดับหลักสิบหลักหน่วยนั้นเพื่อนนะ อันนี้ดับหลักหน่วย มันยังไม่ผิดเราก็ใช้ต่อไปนั่นเพื่อนนะ ดับหลักหน่วยดับหลักหน่วย สองกับแปดเลขคู่ ไม่เอานั่นเพื่อนนะ เลขคู่สองกับแปดตัดไปได้ ตัดไปได้เลขสิบตัวตัดไปได้แปดตัวแล้วไม่เอาสองกับแปด ออก ไม่เอาแปดนั้นเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนว่าเลขเด่นของตัวเองมันมีก็ มันไม่ว่ากันนั้นเพื่อนนะผมทำตามสูตรผมนั้นเพื่อนนะ ดับสิบผมยังผิดเลยงวดที่ผ่านมางวดก่อน ออกอะไรงวดก่อน <coughs> หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ห้าผมดับดับสิบ ดับสี่กับเจ็ดงวดที่ผ่านมาก็ดับสี่กับเจ็ดนั้นเพื่อนนะ ผมไม่คิดว่ามันสูตรมันเดินมาผิดแล้ว งวดที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ถ่ายเพื่อนดับสี่กับเจ็ดงวดที่ผ่านมา <coughs> อันนี้ดับหน่วยนั้นเพื่อนนะดับหน่วยแล้วก็จะเหลือเด่นอยู่ <coughs> เหลือเด่นหลักหน่วยอยู่สามตัว เหลือศูนย์ เหลือสาม เหลือเก้าหลักหน่วย ตัวไหนจะเป็นหลักหน่วยเพื่อน จะเป็นให้เราไหม เราฝึกมายี่สิบกว่างวด ยี่สิบเอ็ดงวดผ่านไป เขียนมา งวดนี้ตัวชนตัดดับแล้ว <coughs> เขาจะเดินให้เราไหมเพื่อน อันนี้ไม่มีใครรู้สักคนนั้นเพื่อนนะผมก็ทำตามสูตร อ่ะเท่ากับว่า เฉพาะตัวชนเขาเคยเข้าสองตัวหรือเข้าคู่ทางก็มีนั้นเพื่อนนะ ก็มี ไม่ได้เข้าทุกงวดนั้นเพื่อนนะ ไม่ได้เข้าทุกงวด งวดนี้เขาจะมาไหม อ่ะ แต่ละคนก็ต่างเดาตามสูตรนั้นเพื่อนนะ เพื่อนก็เดาตามสูตรของนั้นเพื่อนเพื่อนมีสูตรกันทุกคนมีกันทุกคนคนที่เข้ามากลุ่มผมก็มีกันทุกคนนั้นเพื่อนนะ <coughs> เขาก็มีสูตรกันทุกคนใครก็มีเลขเด่นอะไรก็ส่งมา วันนี้มีเด่นอะไรอะไรก็ส่งมาเอาบางคนจับหลักไม่เป็นได้เด่นบนมาเด่นไม่เคยหลุดก็ส่งมา เปรียบเทียบใจกันเลือกจับหลักให้กันหน่อย ก็มี ผมก็ส่งเลขเด่นเด่นร้อยหน่วยนั้นเพื่อนนะ เด่นร้อยหน่วยผมส่งให้สมาชิกไป งวดที่ผ่านมาผมส่ง งวดที่ผ่านมาผมส่งเด่นร้อยหน่วย <coughs> เดี๋ยวเพื่อนคอยดูว่าเด่นร้อยหน่วยผมพิมพ์ไปงวดที่ผ่านมา เด่นร้อยหน่วยเห็นไหมเพื่อน งวดที่ผ่านมา ผมส่งไปวันที่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย วันศุกร์เพื่อนเนี่ย นี่วันที่ยี่สิบเอ็ดป่ะ น่าจะวันที่วันที่ยี่สิบเอ็ด นี่ผมส่งไปส่งให้กันไป ขอเวลาให้หนู ดับมา ตัด นี่ผมจะ บางทีผมจะถ่ายสูตรก็ถ่ายถ้าไม่ถ่ายสูตรผมก็พิมพ์ไปอย่างนี้นะเพื่อนนะ เด่นร้อยหน่วยเด่นร้อยหน่วยเดินมางวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สามปีเต็ม งวดนี้เป็นงวดที่สามปีกับหนึ่งงวดนั้นเพื่อนนะถ้าเข้าต่อเด่นร้อยหน่วย <coughs> ผมก็เลยพิมพ์ไป งวดนี้ผมก็พิมพ์ไปแล้วนั้นเพื่อนนะพิมพ์ไป สูตรสำหรับ คนที่สนับสนุนช่องนั้นเพื่อนนะ ส่งให้กันไปแล้วก็จับ ต่างคนต่างจับ อ่ะงวดที่ผ่านมามาสามตัวนั้นเพื่อนนะร้อยหน่วย สองมาห้ามา สองมาครบสามตัวบนงวดก่อนก็ครบสามตัวบน งวดก่อนก็หนึ่งมา ร้อยหน่วยห้ามาหน่วยแถมสิบด้วย งวดที่ผ่านมาแถมสิบมาร้อยมาหน่วย แถมสิบ สามปีเต็มงวดที่สามปีเต็มงวดนี้ผมพิมพ์ไปงวดที่ สามปีกับหนึ่งงวดพิมพ์ให้สมาชิกไปแล้วอ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคน เท่ากับว่าหลักหน่วยเรา หลักหน่วยเรา ได้ศูนย์ได้สามได้เก้าแปดไม่เอา เดินมาสี่สิบงวดเต็มยังไม่ผิดอ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ